คลิปนี้ครับมาดูรวมประตูของ Messi ครับในศึกโคปาอเมริกาครับอเมริกาครับมาดูครับประตูแรกของ Messi ครับปี สองพันเจ็ด ครับยิงใส่เปรู ตอนนั้นยังเป็นไอ้หนุ่มผมยาวอยู่เลยครับ และนี่ครับยิงใส่เม็กซิโกครับโอ้โหโคตรสวย ปี สองพันเจ็ด นะครับเลโอเนล Messi ดูครับตักลูกนี้พอดีเป๊ะครับ แล้วก็หายไป แปด ปีครับ มายิงได้อีกครั้งหนึ่งครับ จุดโทษใส่ปารากวัยครับ ปี สองพันสิบห้า เลโอเนล Messi ครับ ก่อนหน้านี้ก็โดนครหาตลอดนะครับว่าทีมชาติไม่ค่อยดีครับ เก่งแต่กับบาร์เซโลนาครับ และนี่ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ของศึกโคปาอเมริกาครับ ปี สองพันสิบหก Messi ครั้งนั้นนี่ถือว่าฟอร์มสุดยอดมากๆนะครับ ในเกมเจอกับปานามานะครับ ยิงไปก่อนหนึ่งลูกครับ แล้วฟรีคิกลูกนี้ครับ โอ้โห อย่างสวยครับ เลโอเนล Messi ต้องบอกว่าในโคปาอเมริกานี่ Messi ฟรีคิกอย่างเยอะเลยนะครับ ดูครับเท้าซ้าย เสียบปุ่มเข้าไปครับ สุดยอดครับเลโอเนล Messi แล้วก็นี่อีกหนึ่งลูกครับแฮตทริกนะครับ ใส่ปานามาครับ โยกแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายครับ Messi แฮตทริกครับ ปี สองพันสิบหก นี่ฟอร์มดีมากนะครับ แต่ว่าอาร์เจนตินาก็ไปไม่ถึงแชมป์ครับ โอ้ทำให้ Messi นี่ถึงกับท้อครับ ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปช่วงหนึ่ง ถ้าจำกันได้นะครับ นี่ยิงใส่เวเนซุเอลาครับ หลุดมาครับ Messi แล้วก็ซ้ายครับนิ่มๆ ดูครับดึงจังหวะแล้วก็จิ้มลอดขาไปเลยครับเลโอเนล Messi ลูกที่เจ็ดแล้วนะครับ ในโคปาอเมริกาครับ
Moment of history.
ยิงใส่สหรัฐอเมริกาครับ ฟรีคิกอีกแล้วครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ เนี่ยครับ ในโคปาอเมริกานี่ประตูที่ได้มาจากฟรีคิกซะเยอะเลยครับ Messi
Brad Guzan
ผู้รักษาประตูนึกว่าจะปั่นไปอีกทางนึงครับ ขยับไปก่อนครับ เรียบร้อย ดูครับ เสียบสำเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ Messi
fifty-five goals
สวยมากครับ ฟรีคิกของ Messi ครับ ดูครับเฉียบขาดจริงๆครับ ลูกที่แปดครับ
closer to it.
ยิงใส่อเมริกาปี สองพันสิบหก ครับ จากนั้นปี สองพันสิบเก้า ครับ กดจุดโทษใส่ปารากวัยอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ อัดเข้าไปครับ Messi ครับ มุมเดิม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ มาประสบความสำเร็จจนได้นะครับ พาอาร์เจนตินาได้แชมป์ครับ นี่เป็นลูกที่สิบครับ ปั่นฟรีคิกใส่ชิลีครับ อีกแล้วครับท่านครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็ในที่สุด Messi ประสบความสำเร็จครับ กับทีมชาติครับ จุดโทษใส่โบลิเวีย ดูครับเท้าซ้ายครับอัดเข้าไปครับ โอ้ทัวร์นาเมนต์นั้นนี่ Messi ทั้งยิงทั้งจ่ายอย่างเยอะครับ เรียกว่าฟอร์มสุดยอดสุดๆครับ และนี่ครับตักมาหลุดเดียวครับ Messi กระดกนิ่มๆเลยครับ เกมที่เจอกับโบลิเวียครับเป็นลูกที่ สิบสอง ครับในโคปาอเมริกา สำหรับลิโอเนล Messi ครับ นี่ครับก็ เล่นกับเพื่อนซีนะครับอย่างกูโนเกโรครับ แล้วก็ประตูที่ สิบสาม ครับฟรีคิกอีกแล้วครับใส่เอกวาดอร์ครับโอ้โห ดูเลยครับยังกระจับวางครับฟรีคิกของลิโอเนล Messi สวยงามหมดจดครับ